อยากจะ FaceTime แชทไลน์บอกเธอให้รู้ว่าคนคนนี้มันคิดถึงอยากกอดเธอแค่ไหนวันนี้มันเหงาจนเริ่มเช้า Oh baby want you my side เธอได้กอดสักทีคงจะดีขึ้นนะเธอ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาแบบใกล้จะถึงร้านแล้ว
อือฮึ
อันนี้ก็คือได้บรรยากาศไหมแบบความ
ได้
ตลาด
feel
เป็นตลาดน้อย
ได้เลย
น้อย
กำแพงมาแล้วเขาเริ่มแบบมีกราฟฟิตี้แล้วก็มีแบบ
เขาชอบ
ได้เลย
รูปถ่ายภาพมันเหมือนเป็นภาพถ่ายของดูสิของ
เป็นแบบ มัน exhibition นะอันเนี้ย
portrait ของ สักคนหนึ่งใช
portrait ของเจ่ริญกรุงอ๋อส่วนใหญ่จะเป็นรูปของเจริญกรุงหมดเลยจ้า
และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้าน Mother Roaster แล้วนะคะ
ค่ะแล้วเราก็อยู่กับคุณแม่พิมพ์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้จริงๆน้องน้องๆทั้งสองคนเขาทานกาแฟไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ถ้าสำหรับแบบเริ่มต้น
ครับ
ทานเป็นเมนูไหนดีคะ
แนะนำเป็น Black Honey Lime นะคะ
Black Honey Lime
ใส่กาแฟสักครึ่งช็อตมันจะเหมือนกินชามะนาวแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่มะนาวให้เลือกมัน
อ๋อ
อือฮึ
มีส้มแล้วก็มีส้มจี๊ด
เป็นอันนี้ อ่า
อุ้ยเหมือนมะนาวเลย
มันมะนาวเลย
มันคือส้มจี๊ดใช่ไหมคะ
เหมือนมะนาวมันคือส้มจี๊ดค่ะแต่มันอยู่ระหว่างกลางระหว่างมะนาวกับส้ม
อ๋อโอเคงั้นเอาไหมใครเอาอะไรอันไหนเอาส้มจี๊ดส้มจี๊ดหนึ่งค่ะแล้ว
อืม เอาส้มจี๊ดฮะ
สำหรับ
ของ
เออ
เด็ก
เอิร์ธ
เอาเป็น Black Honey Lime
สำหรับเด็กหัดใหม่อนุบาล
สำหรับเด็ก อันนี้เป็นเด็กเหมือนกันค่ะเอาเป็น
ค่ะ
orange ค่ะ
ค่ะเอาเต็มช็อตไหมคะ
เอาครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ครึ่งหนึ่งกันค่ะ
ส่วนบีน
ของหนูน่าจะต้องรุ่นใหญ่หน่อยค่ะ
หนู
<laughs> บีนรุ่นใหญ่
<laughs> หนูขอเป็นอเมริกาโน่แบบเลือกเมล็ดใช่ไหมคะคุณแม่บอกว่ามีให้เลือกแบบเยอะเลย
ใช่ค่ะ เยอะมากค่ะประมาณ 40กว่าหนูอยากได้ประมาณไหนอะคะ
เยอะมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห
โอ้
เอาร้อนเอาเย็น
โห
เยอะเยอะเยอะมาก
วันนี้ต้องนอนที่นี่แล้วแหละ
เยอะมาก
<laughs> วันนี้แบบอากาศร้อนแบบขอเย็น
เอาเย็นนะคะ
ละกันนะคะ
ได้งั้นเราไปหาที่นั่งกันดีกว่า
ไปครับ
ตามสบายเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
อร่อยไหมกินง่ายไหม
กินง่ายไม่เหมือนกินกาแฟมันกิน
ปกติเป็นคนแบบกินกาแฟไม่ค่อยเก่งอะแต่อันนี้มันไม่เหมือนกับกินกาแฟเลยมากกว่ามันเหมือนแบบกินชามากกว่า
ไม่เหมือนกัน
ค่ะก็วันนี้นะคะเราไม่ได้มาเที่ยวกันอย่างเดียวเนาะจริงๆเรามีโปรเจกต์สนุกสนุก
ครับ
อืม
มาทำร่วมกันเนาะเป็นโปรเจกต์ที่ muzikmove กับ MillennialChoice ทำร่วมกัน
ใช่
ค่ะ
ใช่ฮะ
เย้เราพูดถูกแล้ว
พูดถูก
<laughs> เมื่อกี้ก็มิลเลนเนียมมิลเนียม
มิลถูกแล้ว
มินเนี่ยน
โอเคโอเค
มิลเลียนเราเห็นบอกว่า ร้องเพลงกันด้วยใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ครับ
ครับ
ร้องเพลงเพลงอะไรคะ
เพลงเงาเงาของอิงครับ
เพลงเหงาๆของอิง
จริงๆวันนี้ก็เตรียมมา
โอเค
ไม่อยากอยู่แบบเงา
จะร้อง
เตรียมมา
เงา
เตรียมมา
นี่ซ้อมซ้อมซ้อมก่อนซ้อมก่อน
อันนี้แบบ มีแค่มาท่อนเดียวนะ
ไม่ใช่ขนาดท่อนเดียวนะ ท่อนอื่นคือพัง
รู้สึกว่าเหมือนวันนี้ ซีรีส์เขาเหมือนอะไรลับๆอะเราเหมือนได้ยินมาเหมือนมีอะไรลับๆก็คืออยากจะให้สองคนเนี่ยเล่าแบบความลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนแบบที่ไหนเลย
เอาเบาๆผมไม่มีแหละพี่ดีน้องก็ดี
โอ้ย
เรื่องลับๆเหรอ
เบา
จริงๆจริงๆเป็นเรื่องขำๆตลกๆมากกว่า
อืม
คือจริงๆตอนช่วงที่เล่นซีรีส์เนี่ยซีรีส์
ซีซี่ซีซี่
ซีซี
ซีรีส์
เด้
เล่นซีรีส์ตอนซีซั่นหนึ่งใช่ไหมก็จะมีโอกาสได้แบบไปทัวร์ต่างประเทศ
กำลังจะ
feeling แบบ fan meet อะไรเงี้ยคนที่เล่นคู่ใครเนี่ยเขาก็จะคู่ก็จะแบบให้นอนกับคนนั้นแล้วเรา
ก็มานอนคู่กัน
อืม
เนี่ยก็ หวยตกที่ว่าต้องนอนกับพี่เอิร์ธทุก
หวยตกหวยดี
อ่ะดีก็ได้
ดี ไม่ก็ได้ดีเลย
อ่า
ต้องนอนกับพี่เอิร์ธ ทุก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 ประเทศที่ไป
ทุกประเทศ
อ่า
แล้วทีนี้วันแรกที่เราได้นอนกับเขาเนี่ย เราก็ตกใจมากคือไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนที่หลับง่ายขนาดนั้นคือหัวถึงหมอนปุ๊บเขาไปเลยอะแล้วคือเขาจะทิ้งภาระไว้ให้เราคือเขาเป็นคนที่แบบ
นั่นไง
จริงเหรอดังมากเลยเหรอ
นั่นไง
คือแบบ
กลเหรอ
แหม เราก็เสือโคร่งนะอย่ามาว่า
ไม่แต่ว่า
ถ้ำเดียวเดียวกัน
ถึงผมเป็นเสือโคร่งอะแต่ว่าผมเป็นคนนอนยากไงแล้วคนที่นอนก่อนอะเหมือนทิ้งกรรมไว้แล้วแบบคนที่นอนทีหลังก็คือแบบ
อ๋อ
เคย คือเคยนอนแล้วแบบรู้สึกอยากจะหลับให้มันแบบหลับไปเลยไหมแล้วทีนี้มันก็จะมีเสียงที่แบบมันเข้าไปกวนแบบว่าเขาแบบ
อ่า
ในโสตประสาทส่วนลึก
นอนไม่ได้
ในส่วนมันจะมีเสียงที่แบบมีความแบบ
เข้าไปลึก
ยาวเลยเหรอ
มันแบบมันมีความแบบตื่น
ถึง <laughs>
อย่าเพิ่งนอน
ไอ้ที่เหนื่อยไงน้องมันเดินทางเยอะ
เออ ก็กลเป็นเรื่องธรรมช
ตาม
เป็นธ
าติ
ธรรมชาติ
รรมชาติก็ได้
ธรรมชาติอันนั้นเนี่ยเขาเมาเราอะเรามีอะไรเล่าเขาป่ะ
โอ้ยมันเราขุดเรื่องเก่งแล้วเดี๋ยวก่อนขอคิดก่อนแป๊บนึงคือแบบชอบเป็นแบบพวกชอบขี้ประจานหนึ่งอะคือเวลาเนี่ยเรื่องต่อจากเรื่องคนเนี่ยไปเชียงใหม่กัน
อืม
แล้วเติ้ลก็จะแบบอัด story นั้นประมาณตีสี่ตีห้าเว้ยต่อจากเรื่องนี้เลยเขาก็จะแบบนอนกับใครคือเจอทุกรอบไม่ว่าจะนอนกับใครในทีม เอาละแบบลองฟังดูแล้วแบบก็จะเขียน caption story ลองฟังดูแบบมีแบบประมาณลงสีข้าวอยู่แบบอะไรเงี้ยก็คืออัดประจานใน close friend แล้วนี่ก็แบบอะไรวะตอนแรกก็ไม่รู้แต่เปิดเสียงคือแบบ สู้กันมากก็คือเนี่ยชอบประจานคนอื่นทุกคนแต่คือแบบนอนยากอะสงสาร
เออผมเป็นคนนอนยากด้วย
อ่า
สงสารอะ
แต่มันเป็นเรื่องเดียวกันปะ
เป็นเรื่องคล้ายกันแต่ว่าสงสารเขาเขาจะแบบเจออย่างงี้
เรื่องโกน
อืม
ทุกเม็ดทุกดอก
อืม
อ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
อ่ะยังไงยังกินไม่หมดอร่อย
อร่อยมาก
อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับ
ตอนนี้จริงๆอยากไปถ่ายรูปต่อแล้ว
อืมเดี๋ยวแดดกำลังมาเลยตอนนี้
แต่ว่า เดี๋ยวเรากินกันเสร็จแล้วเราออกไปถ่ายรูปกันต่อกันดีกว่าค่ะ
Here we go.